โค้ชแมงบอกก็คือถูกยัดเยียดพี่ช่วยหนูหน่อย ตื้อง้อขอขาย พอเราเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจอินดีมเนี่ยความรู้สึกนั้นมันต่างมันมันเหมือนเหมือนตอนนั้นไหม
ค่ะ อืมมันเปลี่ยนไปค่ะ คือแบบเฮ้ยเรายังคิดอยู่เราทำไมเราไม่ศึกษาให้มันอย่างละเอียดทำไมเราทำไมเราไม่เรียนรู้ในเรื่องธุรกิจเนี้ยให้แบบให้ละเอียดให้ลงลึกอืมมันพลาดค่ะมันผิดพลาดเพราะว่าเรารู้สึกว่าพอเราเข้ามาแล้วเฮ้ยธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์น่ะมันเป็นธุรกิจที่สามารถ passive income อ่ะหยุดทำแล้วมีรายได้ไหลเข้าบัญชีมันเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไม่มี limit
โคตรยาก
อืม
ค่ะแต่อินดีม
แมงบอกเลยโอ้โหสามร้อยแปดสิบบาทแรกที่โอนเข้าบัญชีนะพี่ภูมิใจแล้วก็ใช่เลยนี่แหละคือธุรกิจที่ที่ที่ตอบโจทย์แล้วแมงก็เลยอ่าจัดเวลานะจัดเวลาในการเรียนรู้เข้ากลุ่มไลน์ก็ในช่วงของเวลาเบรกนะเวลาที่เราทำงานอ่ะเราเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลยนะพี่อั๋นเราใช้โทรศัพท์นอกเหนือจากงานไม่ได้เลยอ่าเราก็จะใช้เวลาที่เราเบรกเวลาที่เราว่างนะคะในการอ่ามาทำธุรกิจเบรกสิบนาทีช่วงเช้าเบรกสิบนาทีช่วงช่วงบ่ายสามแล้วก็เบรกเที่ยงแล้วก็หลังเลิกงานเข้ามาทำธุรกิจพี่แบงทำแปดเดือนทำแบบต่อเนื่องเลยนะ
เออ อืม ครับ
ทำเรียนรู้ต่อเนื่องอ่าลงมือทำเข้าเรียนรู้ประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีรายได้ต่อเนื่องกันแปดเดือนพี่เดือนนั้นแมงมีรายได้หลักแสนเฮ้ยตกใจเลยอ่ะเงินโอนเข้าโอนเข้ามาแบบแล้วมันโอนทุกวันศุกร์พี่ห้าวันโอนห้าวันโอนโอ้โหเงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่มาอีกแล้วค่ะก็สวัสดีอ่าทุกท่านเลยนะคะที่กำลังชมอยู่นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศไทยอยู่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะก็อ่าชื่อโค้ชแมงนะคะชื่อจริงก็บุษบพัฒน์ผู้มากนะคะจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความฝันในวัยเด็กนะพี่อยากจะเป็นครูแต่ด้วยว่าอ่าในความฝันนั้นน่ะมันฝันมันเป็นจริงไปไม่ได้เพราะว่าด้วยคุณแม่แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเราก็เห็นว่าวิแม่ทำงานหนักอืมทำงานหนักเพื่อที่จะถ้าเราเรียนสูงเนี่ยแม่ต้องทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นก็เลยเอ๊ะแล้วมันมีตัวเลือกตัวไหนบ้างที่จะทำให้เราอ่ะหาเงินได้เยอะได้เร็วแล้วก็ได้มากอืมก็เลย
โอ้โห
เออ พนักงานประจำงานโรงงาน แล้วแถวไหนล่ะ ก็เลยมองเห็นว่า
อืม
เอ้ยนี่แหละ ขุมทรัพย์ บ่อเงินบ่อทอง นิคมอุตสาหนิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด ตั้งใจมาเลยค่ะ มาหางานทำอืมแล้วก็อ่าได้เข้ามาอยู่ที่ชลบุรี แล้วก็ได้งานดังที่ตั้งใจไว้ค่ะ
เกิดวิกฤตพลิกชีวิตยังไงบ้าง
สิบ สิบห้าปีค่ะพี่อั๋น
โอ้โห
ไอ้วิกฤตที่พลิกชีวิตเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเราอะทุ่มเทใช่ไหมทุ่มเทให้กับโรงงานทีนี้มันเกิดวิกฤตก็คือว่าในช่วงนั้นอะแมงก็มีลูกเล็กแล้วก็อ่าตานะคนที่แมงรักเลยคนที่เลี้ยงแมงมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยเขาป่วยไม่สบายแล้วก่อนที่เราจะขึ้นมาเรามีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราจะมาแล้วเราจะรวยนะเราจะสามารถรวยแล้วเนี่ยเราจะมีเงินดูแลคนที่เรารักได้แต่สุดท้ายเราไม่เห็นรวยเลยเรามาจากที่เราไม่เป็นหนี้นะพี่สุดท้ายแมงมาเป็นหนี้สามล้านน่ะแล้วแมงจะเอาแมงต้องทุ่มเทให้กับโรงงานแล้วแมงคือพอในช่วงเวลาที่ตาแมงป่วยอ่ะแมงไม่สามารถที่จะไปดูแลเขาได้
อ่า บางทีเราจะไปทำอะไรมันทำไม่ได้ดังที่เราตั้งใจ แล้วไปแก้ตรงปัญหาตรงนี้ยังไงอะฮะ
ใช่ค่ะ ก็ทบทวนตัวเอง ทบทวนว่าไอ้งานที่เราคิดว่ามั่นคงแล้วแล้วมันมีใครมาบอกเราว่าเฮ้ยเราโชคดีมากเลยนะที่เราได้มาอยู่ตำแหน่งนี้จุดนี้แล้วก็งานงานนี้มันเหมาะกับเรามากเลยมันดีแล้วเราก็รักงานนี้มากทบทวนว่าเราจะรักงานแล้วไอ้ความมั่นคงที่เราคิดว่ามันมั่นคงอ่ะที่มันดีอ่ะมันดีจริงหรือเปล่า
อืม พอเราคิดได้แบบนี้แล้ว
ค่ะ
มันตกผลึกแล้วว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอีกงานหนึ่งเราต้องสำรองไว้แล้วล่ะ ถ้าวันหนึ่งวันใดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็คงรับไม่ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราไปเสิร์ชหาหรือทำอะไรยังไงบ้างครับ พอเราคิดได้ละ
พี่อันแมงอ่ะทุ่มเททำงานอย่างที่บอกนะแมงทุ่มเททำงานคือโฟกัสในเรื่องของงานอย่างเดียวเลยขึ้นตำแหน่งไม่ขาดลามาสายอ่าหาความรู้เกี่ยวกับงานที่ทำไม่มีความรู้ในเรื่องของงานขายไม่มีความรู้ในงานด้านออนไลน์เลยเพราะเป็น engineer มันก็มุ่งมั่นตั้งใจอ่ะทำพวกไคเซน lean ห้าสออะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ใบ cer เพียบพี่แต่ว่าไอออนไลน์อะไรพวกเนี้ยเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไม่เป็นเลยพี่มันมันก็ยากนะ
อ่า
ในเรื่องของการตลาดออนไลน์อะไรตรงที่เราไม่เป็น แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราก็เฮ้ยมาฝึกตัวเองเริ่มจากการขายก่อนพี่แมงเริ่มต้นจากการขายขายสินค้าในโรงงานพี่ขายสินค้าในโรงงานพี่แมงบอกเลยว่าโอ้โหมันขายเงินเซ็นอะเหมือนแบบเราขายได้กำไรเยอะมากเลยนะ
อืม ทุนจมเลยใช่ไหม
ใช่ทุนจมเลยคือแบบพี่เดี๋ยวแปะโป้งก่อนนะพี่สิ้นเดือนจ่ายนะพี่สิ้นปีนะเพื่อความอยู่รอด
หลังจากทดลองขายสินค้าในโรงงานเป็นไงครับ ผลตอบรับไม่ดีอย่างที่ควรเลย
ไม่ไม่ได้ดังที่เราก็
แล้วเปลี่ยนยังไงฮะ
อ่าคือเราก็มองหาเนาะยังเล่น Facebook มองหาโอกาสคนมองหาโอกาสอะพี่ก็มองหาโอกาสเนาะก็เล่น Facebook ค่ะพี่เลยไปเจอโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งอืมเป็นโพสต์ของพี่ท่านหนึ่งเนาะเขาก็โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับการทำธุรกิจแล้วก็มีรูปของคุณก้องพิธีกร
อืม อืม
เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านซึ่งตัวเราเองเนี่ยเป็น เอฟ ซี เพราะว่าเราอะไปหาแรงบันดาลใจจากรายการอายุน้อยร้อยล้านว่าเขาทำธุรกิจอะไรทำยังไงจะสำเร็จเราชอบไปไปฟังเขาเวลาเขาสัมภาษณ์เราก็เลยอุ้ยงานกับพี่ก้องพี่ก้องทำอะไรธุรกิจอะไรมันใช่เหรอมันใช่หรือเปล่าค่ะก็ไปค้นหาค่ะจนมั่นใจว่าเฮ้ยใช่แน่ๆพี่ก้องเปิดธุรกิจมาที่มีชื่อว่าอินดีมแล้วพี่ก้องเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆไม่ใช่เป็นดาราที่มามารับจ้างนะเออไม่ใช่เป็นดารามาโฆษณาประชาสัมพันธ์นะแต่เป็นซีอีโอค่ะ
อืม อืม มัน มานั่งเป็นพรีเซนเตอร์ให้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าของบริษัทเลยเป็น ซี อี โอ เลยเราก็เฮ้ยถ้าแบบเนี้ยถ้าแบบเนี้ยนะพี่แมงมีแนวความคิดสองอย่างหนึ่งสำเร็จกับไม่สำเร็จค่ะหนึ่งกับสองอ่ะคือถ้าเราทำมีโอกาสที่จะไม่สำเร็จถูกไหมแต่แต่ถ้าเราทำอีกเราก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะถ้าเราไม่สำเร็จนะเราก็ได้ความรู้นี่นาเราก็มาต่อยอดในหน้างานของเราในชีวิตของเราได้ด้วยเช่นกันเพราะวันนี้แมงมองว่าเฮ้ยพี่ก้องอ่ะเขาไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมามากกว่า
อ่า อืม
สามพัน คนอ่ะเขามีความรู้แล้วก็แมงชอบในเรื่องของบางทีเนี่ยคำพูดของคนสำเร็จอ่ะแค่คำสองคำอ่ะมันทำให้เราคิดได้แล้วมันต่อยอดได้แบบมหาศาลอ่ะพี่เออแมงก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าถ้าวันนี้แมงได้สัมผัสหรือได้พูดคุยกับพี่ก้องนะได้อะไรบางอย่างนะแมงว่าแมงสามารถต่อยอดได้ไม่ว่าจะเป็นการต่อยอดในชีวิตหรือว่าต่อยอดในธุรกิจที่แมงทำอยู่ตัดสินใจไม่ลังเลไม่รู้เลยเรื่องแผนรายได้ไม่เข้าใจเลยค่ะตัดสินใจทำเริ่มต้น
อืม อ่า
ค่ะ
เราคิดแล้วว่าเราจะทำหรือเราสนใจและอยากจะเข้าไปร่วมแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ถามย้อนไปนิดนึงเรารู้มาก่อนไหมครับว่าอินดีมคือธุรกิจเครือข่ายก่อนหน้านี้เราเคยมีมุมมองยังไงกับธุรกิจเครือข่ายครับ
รู้ค่ะก็เพราะว่าเราก็ศึกษาเนาะเรารู้เลยว่าว่าพี่ก้องอ่ะว่าว่าธุรกิจดีๆมาคือ เอ็ม แอล เอ็ม คือเครือโครงข่ายเครือข่ายผู้บริโภคอืมก่อนหน้านี้ถามว่ารู้สึกยังไงกับธุรกิจเครือข่ายกลัวค่ะกลัวแล้วก็ไม่อยากเข้าร่วมไม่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 เคยทำมาก่อนเลย
แสดงว่าที่โรงงานมีมีคนมาเยอะเลยใช่ไหมฮะ
หมายหมายถึงว่า
ที่โรงงานมีคนทำธุรกิจเครือข่ายเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อ่าก็ก็พอมีนะคะก็มีเราก็เห็นเขาทำอยู่แต่ก็ไม่เคยเห็นใครสำเร็จนะคะ
อืม
ก็มีแต่แบบว่าเออพอทำเครือข่ายปุ๊บไอ้สิ่งหนึ่งเลยที่ที่เราสัมผัสบ่อยๆก็คือพี่พี่ช่วยซื้อไอ้ตัวนี้หนูหน่อยอ่าพอดีว่าหนูอ่ะต้องรักษายอดเดือนนี้เราก็บอกว่า
เออ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้เดี๋ยวพี่ช่วย
ถูกยัดเยียดพี่ช่วยหนูหน่อยตื้อง้อขอขายพอเราเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจอินดีมเนี่ยความรู้สึกนั้นมันต่างมันมันเหมือนเหมือนตอนนั้นไหม
ค่ะ อืมมันเปลี่ยนไปค่ะ คือแบบเฮ้ยเรายังคิดอยู่เราทำไมเราไม่ศึกษาให้มันอย่างละเอียดทำไมเราทำไมเราไม่เรียนรู้ในเรื่องธุรกิจเนี้ยให้แบบให้ละเอียดให้ลงลึก อืมมันพลาดค่ะมันผิดพลาดเพราะว่า เรารู้สึกว่าพอเราเข้ามาแล้วเฮ้ยธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่มหัศจรรย์อ่ะ มันเป็นธุรกิจที่สามารถ passive income อ่ะหยุดทำแล้วมีรายได้ไหลเข้าบัญชี มันเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้แบบไม่มีลิมิต
ทีนี้หลายคนเองตอนนั้นเนี่ย ก็อาจจะคิดว่าเออ ยิ่งงานโรงงานอย่างของคุณแมงเองเนี่ยก็
ค่ะ
เขาเรียกเวลามันถูก fix แล้ว เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำเรามีข้อจำกัดตรงนั้นแล้วแบ่งเวลายังไงอะฮะ
ค่ะ คือมันมันมันบวกกับมันยุคใหม่โลกใหม่ โลกยุคใหม่นะคะโลกยุคเทคโนโลยีเนาะเข้ามา มัน คืออินดีมอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันทำออนไลน์ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่อันแมงอ่ะในช่วงแรกๆที่แมงเข้ามาแมงเรียนรู้จากคลิปนะคะพี่แมงไม่ต้องเดินทางไปที่ไหนเลยแล้วสินค้าเนี่ยแมงก็ไม่ต้องไปรับไปส่งเองไม่ต้องสต็อกไม่ต้องเดินทางไปอบรมอ่า
อืม
ไม่ต้องส่งสินค้าเอง โอ้โหมันตอบโจทย์กับแมงมากๆเลยอ่ะเราสามารถเรียนรู้ผ่านทาง
อือฮึ
ออนไลน์เนี่ยอยู่ที่บ้านเราเรียนตอนไหนก็ได้เวลาที่เวลาไหนที่เราว่างเนาะเราก็เรียนจากช่อง YouTube เรียนจากอ่าช่องผ่านช่องทางการ training ในกลุ่ม ไลน์ใน Facebook มันมันง่ายอะค่ะมันตอบโจทย์อะพี่
อืม
อืม ค่ะ
แล้วลาออกเลยไหมฮะพอไปสมัครทำแล้วยังเหรอ
ยังพี่ ยังยังพี่พอได้ปุ๊บเรา
<laughs> ทำไมอ่ะ
อ๋อถ้าเราไม่มีรายได้หรือเราเราเราไม่รู้เรามันมันเรามองไม่เห็นอนาคตยังไม่มีความมั่นคงเดี๋ยวเพิ่งลาออกนะพี่ถูกไหม
อ่า
ลาออกยังไม่ได้พี่ ต้องใช้เวลาก่อนแมงก็ใช้เวลาในการสร้างรายได้เดือนแรกเนี่ยแมงทำอินดีมพี่แมงได้สี่ร้อยบาท
เดือนแรก
สี่ร้อยบาทนะใช่เดือนแรกแมงได้สี่ร้อยบาท โอนเข้าบัญชีสามร้อยแปดสิบ อ่าธนาคารเขาหักไปยี่สิบบาท
อืม
คือแบบดีใจมากเลยอ่ะเพราะตอนนั้นที่เราขายนะพี่เราต้องไปเอาสินค้าจ่ายไปแล้วค่าน้ำมันรถเสียเวลาแล้วก็หิ้วของแต่อินดีแมงยังไม่ได้ทำอะไรเลยแมงแค่ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง
อ่า
Facebook ออนไลน์นะคะแล้วแมงมีรายได้โอนเข้าบัญชีแมงโอ้โห สุดยอดมากเลยอะถึงแม้ว่าจะเป็นเงินแค่สามร้อยแปดสิบบาทแต่โคตรดีใจอะพี่เพราะเราเคยขายของแล้วกว่าเราจะได้ห้าบาทสิบบาทอะโคตรยาก
อ่า อ่า
ค่ะแต่อินดีมโอ้โห สามร้อยแปดสิบบาทแรกที่โอนเข้าบัญชีนะพี่ภูมิใจแล้วก็ใช่เลยนี่แหละคือธุรกิจที่
อืม
ที่ที่ตอบโจทย์แล้วแมงก็เลยอ่าจัดเวลานะจัดเวลาในการเรียนรู้เข้ากลุ่มไลน์ก็ในช่วงของเวลาเบรกนะ เวลาที่เราทำงานอ่ะเราเล่นโทรศัพท์ไม่ได้เลยนะพี่อั๋นเราใช้โทรศัพท์นอกเหนือจากงานไม่ได้เลยอ่าเราก็จะใช้เวลาที่เราเบรกเวลาที่เราว่างนะคะในการ อ่ามาทำธุรกิจเบรกสิบนาทีช่วงเช้าเบรกสิบนาทีช่วงช่วงบ่ายสามแล้วก็เบรกเที่ยงแล้วก็หลังเลิกงานเข้ามาทำธุรกิจพี่แบงทำแปดเดือน ทำแบบต่อเนื่องเลยนะ
ครับ
ทำเรียนรู้ต่อเนื่องอ่าลงมือทำเข้าเรียนรู้ประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็มีรายได้ต่อเนื่องกันแปดเดือนพี่เดือนนั้นแมงมีรายได้หลักแสน เฮ้ย ตกใจเลยอ่ะเงินโอนเข้าโอนเข้ามาแบบแล้วมันโอนทุกวันศุกร์พี่ห้าวันโอนห้าวันโอนโอ้โห เงินเก่ายังใช้ไม่หมดเงินใหม่มาอีกแล้วมันดีใจนะพี่เงินเดือนสามหมื่นมันเดือนหนึ่งออกครั้งหนึ่งน่ะพี่
โอ้โห อ่า
อืมแต่พอได้แสนปุ๊บเฮ้ยเราแบบใช่เลยนี่แหละงานที่จะตอบโจทย์แล้วงานรายได้ตรงงานงานนี้แหละที่จะสามารถสร้างรายได้แบบไม่มี limit แล้วก็จะช่วยให้แมงอ่ะหมดหนี้บ้านได้เร็วที่สุดแล้วไอ้เงินตรงเนี้ยอาจจะแบ่งปันไปช่วยนะเอาไปส่งให้แม่ได้ได้มากกว่าได้มากขึ้น
คนที่จะมาทำธุรกิจอินดีมเนี่ยจะต้องทำอะไรหรือว่าทำเริ่มต้นแบบไหนยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว เวลาเนี่ยเนาะทุกคนน่ะมีเท่ากันเนาะแต่แต่ว่าคือ แปดชั่วแปดชั่วโมงใช่ไหมพี่แปดชั่วโมงทำงานแล้วก็อีกแปดชั่วโมงพักผ่อนนะคะอีกอีกอีกแปดชั่วโมงก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆทีเนี้ย เราเราแค่ถ้าวันเนี้ยนะเรายัง รู้สึกแบบเอ้ยชีวิตเรายังไม่ดีขึ้นอยากจะมีอิสรภาพนะคะอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งกระเป๋า เออเราลองจัดเวลาที่เราไปดูหนังฟังเพลงนะอ่าดูซีรีส์นะคะหรือว่าช่วงเบรกเนี่ยเราอาจจะคุยกับเพื่อนแบบช่วงเบรกมันก็จะคุยกับเพื่อนในเรื่องของ ละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยหยุดคุยไปก่อนเราเอาเวลาตรงนั้นมาเรียนรู้แล้วมาลงมือทำแล้วสร้างรายได้ให้เรามีรายได้เพิ่มมาอีกหนึ่งกระเป๋าให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะเพราะว่าอินดีมเนี่ยทำไม่ยากเลยใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนมีโทรศัพท์หมดเลยแล้วก็ทุกคนเล่นอินเทอร์เน็ตหมดเลยจ่ายค่าเน็ตอยู่แล้วนะคะก็ใช้โอกาสในการเล่นโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละ feed นะคะเลื่อน Facebook เนี่ยเปลี่ยนจากการ feed เลื่อนดูชาวบ้านเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเลื่อนแล้วประชาสัมพันธ์ธุรกิจประชาสัมพันธ์สินค้าประชาสัมพันธ์งานของอินดีมแล้วมีรายได้แบบนี้มันมันดีกว่าที่เราจะ เอาเวลาเราอะไปทิ้งเฉยๆอะค่ะ
สิ่งที่เราชอบและประทับใจที่สุดในธุรกิจอินดีมมีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ที่ชอบที่สุดเลยก็คือในเรื่องของการทำออนไลน์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ในเรื่องของ แผนรายได้ที่มันได้เร็วพี่ นะคะแล้วก็ในเรื่องของอ่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่ส่งต่อมาในเรื่องของความสำเร็จคือ ของคุณคืองานของเรา มันไม่มีการแข่งแย่งแข่งขัน มันไม่มีการแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดึงสายงานของเราทำงานกันแบบครอบครัว ทุกๆสายงานเนี่ยสามารถพูดคุยเรียนรู้ด้วยกันได้นะคะ พูดเจอกันได้เรียนด้วยกันได้อยู่ในกลุ่มอยู่ในห้องเดียวกันได้ไม่แบ่งแยกสายงานค่ะ เออประทับใจมากเลยค่ะตรงเนี้ย
อืมพอเราทำมาแปดเดือนได้เดือนละแสน
ค่ะ
จะอยู่ต่อไหมฮะหรือว่าทำอินดีมอย่างเดียวเลยฮะ
ก็ลาออกเลยค่ะพี่อั๋น ตัดสินใจเขียนใบลาออกเลยพอเรารู้แล้วเรามองเห็นอนาคตแล้วตกใจเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมตอนแรกเขาไม่ยอมเซ็นใบลาออกให้นะเขาบอกว่าเออ
เจ้านายตกใจไหม
คิดดีแล้วเหรอ
อ่า
เอ่อไปทบทวนมาใหม่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามองในเรื่องของความมั่นคง แต่ว่าเราอะมองในเรื่องของเวลาอิสระภาพเวลาที่เราถ้าแม่เราป่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายเขาเข้าใจว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ ถ้าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราต้องหยุดงาน พี่รับได้ไหม
พอเราตัดสินใจลาออกวันนั้นเลย นะครับผ่านไปกี่ปีแล้วตอนนี้เรามีผลลัพธ์ยังไงกับธุรกิจอินดีมบ้างครับ
ค่ะ ปัจจุบันนี้แมงทำอินดีมาสี่ปีแล้วค่ะ ผลลัพธ์ก็ได้มีรายได้เนาะมากกว่าสี่ล้านบาทเนาะแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศเลยเนี่ยทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศนะในประเทศก็ไม่รู้ว่า ว่ากี่กี่กี่ครั้งนะคะแต่ต่างประเทศไปมาประมาณหกครั้งนะก็ ไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าจูไห่มาลดีฟสิงคโปร์นะคะ อืม ค่ะ
อะไรที่ทำให้วันนี้ ทั้งหมดเลยไล่มาตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันเนี่ย เป้าหมายและก็แรงบันดาลใจของโค้ชแมงหลังจากนี้วางไว้ยังไงครับ
เป้าหมายเป้าหมายของแมงก็ คือปัจจุบันเนี้ยนะคะมีรายได้เข้ามาก็จริงแต่หนี้บ้านแมงก็ยังไม่หมดนะได้มาใช้ไปเพราะว่าเราลาออกจากงานประจำแล้วลูกเราก็เรียนโรงเรียนเอกชนนะคะเป้าหมายของแมงก็อ่าอยากมีรายได้นะตอนนั้นน่ะวันละสี่หมื่นนะคะเราได้มาแล้วไม่รู้ได้กี่ครั้งกี่ครั้งแต่ตอนเนี้ย อินดีมอ่ะเปลี่ยนแผนรายได้ใหม่วันละหกหมื่นแมงอยากจะพิชิตรายได้วันละหกหมื่นแล้วก็เป้าหมายของแมงก็อยากจะมีนะในเรื่องของอ่า passive income นะคะยังมีเป้าหมายที่ใหญ่แล้วก็ชัดเจนยังลงมือทำสร้างทีมต่อเนื่องค่ะอืม
คนที่เข้ามาใหม่นะครับตอนเนี้ยเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ห้าเข้าสู่ปีที่ห้าหรือปีที่หกฮะปีที่หกแล้วเนาะของอินดีม
ค่ะ ปีที่หกใช่ค่ะ
อ่า ยังจะประสบความสำเร็จได้ไหมฮะ
ได้ค่ะพี่ เพราะว่าแผนใหม่ของเราเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยด้วยสินค้าด้วยแผนนะคะ ประสบความสำเร็จได้ได้อย่างแน่นอนนะคะอืมเพราะว่าวันนี้แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ บริษัทของเรายังไม่ได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ใครเข้ามาตอนนี้เป็นช่วงของการเติบโตแล้วเติบโตแบบยั่งยืนเลยค่ะพี่อั๋น
อืม
ค่ะ
อืม ยั่งยืนยังไงอ่ะ
ก็บริษัทของเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์อะพี่ยั่งยืนไหมอะ
แล้วมันจะดียังไงอะครับ
เอาบริษัทของเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหมคะพี่เงินทุนเงินในเรื่องของเงินทุนแล้วก็ความน่าเชื่อถือ
ความมั่นคง
นะคะ อ่าความมั่นคงค่ะ ก็จะเข้ามาอืมกับเราด้วย
อืม ถ้าวันนี้นะครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าน่าอยาก น่าจะมีอารมณ์เดียวกันคล้ายๆกับคุณแมงก็คือ หนึ่ง ต้องการเวลาทำธุรกิจที่สามารถทำได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงาน หรือทำควบคู่กับงานประจำ หรือบางคนที่อยากปลดภาระหนี้สินนะครับ มีอะไรถ้าจะบอกเขาวันนี้อยากจะบอกอะไรเขาเชิญเลยครับ
ก็อยากจะบอกว่า InDream เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดเลย ยังไงก็ต้องเข้ามาหาธุรกิจตัวเองละค่ะ ยังไงก็ต้องมาที่ InDream แล้วค่ะ เพราะ InDream นะตอนนี้อย่างที่บอกว่ากำลังจะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ แล้วแผนรายได้เราปรับใหม่นะ ตอบโจทย์สำหรับทุกคนเลย แล้วตอนนี้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบของทีม คือมีความพร้อมมากๆ ที่จะดูแลแล้วก็ support ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยให้สำเร็จได้ แล้วก็สำเร็จได้ได้เหมือนกับรุ่นพี่อะค่ะ ด้วยระบบของเราค่ะ พร้อมหมดแล้วนะคะ เราเตรียมตัวด้วยประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาก็มีล้มลุกคลุกคลานนะคะ แต่ด้วยประสบการณ์ตรงนั้นน่ะ เราก็ทำการแก้ไขนะคะ แล้วก็กำจัดปัญหาตรงเนี้ยไม่มีปัญหาแล้วเข้ามานี่คือใช้สูตรสำเร็จแล้วสามารถจับมือกับผู้นำจับมือกับทีมเนี่ยสำเร็จได้เลยนะคะ แล้วผู้นำของเราเนี่ยก็เป็นผู้นำที่มีรายได้จริงทำงานพื้นฐานจริง ก็จะสามารถนำพาทุกคนเนี่ยให้สำเร็จไปได้ แล้วการการทำงานของเราก็ง่ายนะคะ รับรายได้ก็เยอะสั้นง่ายสบายรวยค่ะ ใครที่กำลังมองหาเนาะสนใจนะคะ แล้วก็ยังมีความกังวลยังกลัวเอ๊ะทำได้หรือเปล่าแมงก็เป็นอีกหนึ่งตัวตัวอย่างนะคะ ว่าวันนี้จริงๆธุรกิจ InDream เนี่ยต่อให้เราไม่มีประสบการณ์ไม่เก่งนะ เราก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆข้างใต้เนี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีผลลัพธ์มาก่อนแล้วสามารถนะดูแลนะคะ แล้วก็จับมือนำพาให้พี่มีรายได้เหมือนกับรุ่นพี่ที่ผ่านมา ก็ถ้าสนใจเนี่ยก็กดลิงก์เข้าไปนะคะ หรือทักนะทาง เฟซบุ๊กนะคะ หรือช่องทางหรือทักส่วนตัวแมงเองก็ทักเข้ามาได้เลย เราพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะนำพาให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้กับธุรกิจ InDream ไปด้วยกันค่ะ